โหรดังเตือนสี่นักษัตรต่อไปนี้ ถ้าไม่คิดจะเปลี่ยนแปลง ต้องรออีกทีถึง 6ปี ผลจากดาวพฤหัสย้าย ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ โหรวสุทำนายสี่นักษัตรต่อไปนี้ ดาวพฤหัสย้าย ส่งผลกระทบ เกิดความเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่เริ่มตอนนี้ รออีก 6ปี หลังจากที่เกิดปรากฏการณ์ทางโหราศาสตร์ ดาวพฤหัสย้าย เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา ล่าสุดนักโหราศาสตร์ดังอย่างโหรวสุได้พยากรณ์ผลกระทบต่อคนเกิดปีต่างๆ โดยจะเกิดความเปลี่ยนแปลงกับคนที่เกิดปีมะเสง มะโรง จะมีดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งราศีพฤษภเป็นจุลจักร และคนที่เกิดปีจอ ปีกุล จะมีดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งราศีพิจิกเป็นมหาจักร โดยเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีพฤษภในดวงเมือง ทำให้ไปทับและเล็งกับดาวพฤหัสเดิมของคนเกิดปีมะเสง ปีมะโรง ปีจอ ปีกุล เข้าเกณฑ์ตามโหราศาสตร์ที่ชีวิตจะต้องมีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน เรื่องบ้านที่อยู่อาศัย เรื่องครอบครัวครั้งใหญ่ ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เพราะส่วนใหญ่ถ้าเริ่มต้นดีมักจะสำเร็จในระยะยาว แต่ถ้าฝืนไม่ยอมเปลี่ยนอาจจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดี เพราะอาจจะถูกกดดันให้ชีวิตต้องพลิกผันไม่เป็นไปตามที่ตัวเองวางแผนไว้ สำหรับผลกระทบของดาวพฤหัสทับเล็งดาวพฤหัสเดิมส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงด้านใดบ้าง หนึ่ง การงานและธุรกิจ ใครที่เคยทำงานอะไรมาก็ตาม มีระยะทำงานเกิน สาม ปีแล้ว สุดท้ายจะเริ่มรู้สึกหมดไฟในการทำงาน เบื่องาน อยากเปลี่ยน อยากย้ายงาน ซึ่งพอได้ย้ายงานอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ จะกลายเป็นทำงานได้ดีขึ้นหรือบางคนอาจจะเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัว ลองเป็นผู้ประกอบการมือใหม่ก่อน ซึ่งถ้าธุรกิจเดินหน้าได้ ก็จะตั้งตัวได้ไปยาวๆ ส่วนคนที่ทำธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้ว ธุรกิจอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ เปลี่ยนหุ้นส่วน ย้ายสาขา หรือสำนักงาน ถ้าสิ่งที่ทำส่งผลทำให้ธุรกิจโตขึ้น มันก็จะดีไปยาวๆเช่นกัน สอง ความรักครอบครัว ใครที่มีคู่ครองที่คบหากันมานานเกินสี่ปี มักจะเป็นปีที่ต้องตัดสินใจพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้าร่วมกันแบบชัดเจนมากขึ้น เช่น วางแผนมั่นหมาย หรือแต่งงาน ร่วมกันทำธุรกิจ หรือซื้อบ้านร่วมกัน บางคู่ที่แต่งงานแล้วก็อาจจะตัดสินใจมีบุตรในปีนี้ ซึ่งจะได้บุตรที่ดีเป็นอภิชาตบุตรมาเกิดบางคนอาจจะยังมีความสัมพันธ์แค่เป็นแฟนกัน แต่ถ้ามีการพูดคุยแล้วตัดสินใจคบกันในปีนี้ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนเช่นกัน สาม สุขภาพ คนที่มีปัญหาเรื่องโรคประจำตัว หรือป่วยรักษาอะไรไม่หาย ปีนี้ถ้าขยันไปหาหมอ ดูแลสุขภาพดีๆ โรคประจำตัวที่เคยเป็นมา อาการจะลดลง หรือบางคนอาจจะหายป่วยจากโรคเรื้อรังที่เป็นมานาน แต่ที่สำคัญคือคนที่ป่วยต้องกล้าที่จะลองเปลี่ยนแนวทางรักษาและหาแพทย์คนใหม่ เพราะถ้ารักษาแบบเดิมๆจะไม่หายแต่ในทางกลับกัน คนที่ต้องระวังคือผู้สูงอายุ คนป่วยติดเตียง หรือผู้ป่วยที่นอนรักษาใน ไอ ซี ยู ถ้าช่วงครึ่งปีหลังนี้อาการยังไม่ดีขึ้น ยังทรง แปลว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนปลายปีนี้ ต้องเตรียมใจรอรับกับข่าวร้ายของคนในครอบครัวที่ป่วยหนัก และหรือนอน ไอ ซี ยู ไว้ สี่ การเข้าสังคมและการใช้ชีวิตประจำวัน คนปีมะโรง มะเสง จอ และกุล เตรียมตัวเตรียมใจไว้ว่าการใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองจะเปลี่ยนไปด้วย จากที่เคยทำอะไรง่ายๆ สบายๆ อาจจะทำไม่ได้เหมือนเดิม ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตั้งแต่เวลาตื่นนอน จนไปถึงเส้นทางที่ใช้ในการเดินทางเนื่องจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป หรือเพราะตัวเองย้ายที่อยู่ที่ทำงาน ซึ่งส่งผลโดยตรง บางคนอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้ว กลับมาคุยมาสนิทกันใหม่ บางคนอาจจะต้องทำงาน เดินทางไปพบปะผู้คนมากขึ้น บางคนอาจจะต้องไปทำงานกับคนที่ตัวเองไม่ชอบ ไม่คุ้นเคย ซึ่งถ้าปรับตัวได้ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ถือว่าแย่อะไรสรุปคนที่เกิดปีมะเสง มะโรง ปีจอ ปีกุล ถ้ากำลังจะคิดเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือตัดสินใจอะไรที่จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต ก็ให้ลงมือทำ กล้าตัดสินใจเริ่มเลย เพราะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะเปลี่ยนแปลง จะไม่มีช่วงดีๆแบบนี้มาอีก ไม่งั้นก็ต้องรออีก 6ปี ถึงจะมีจังหวะดวงแบบนี้เข้ามาอีกครั้ง นอกจากนี้ดาวพฤหัสย้ายก็ยังส่งผลกระทบต่อดวงเมืองที่จะเห็นได้ชัด เช่น รัฐบาลจะต้องมีการปรับครม.และเปลี่ยนตำแหน่งรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยในบางกระทรวง โดยเฉพาะกระทรวงที่มีบทบาทในเรื่องการเงินการคลัง และวางแผนนโยบายเศรษฐกิจ เพราะดาวพฤหัสที่ย้ายเข้ามาในมุมตำแหน่งการเงินของดวงเมืองนั้นมักจะส่งผลทำให้รัฐบาลจะต้องมีการกำหนดนโยบายการเงินการคลัง หรือออกกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับระบบภาษี และงบประมาณที่มีความสำคัญสูง เลยจะต้องมีการปรับครม.และมีการวางนโยบาย หรือกฎหมายเรื่องการเงินใหม่ๆเสมอ ในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายมามุมการเงินของประเทศ วงการอาชีพครูอาจารย์ ทนายความ ผู้พิพากษา และแพทย์จะมีเรื่องข่าวเช้าจากการทำผิดศีลธรรมน้อยลง แต่จะไปมีปัญหาเรื่องการฉ้อโกงประชาชน และมีคนในอาชีพดังกล่าว ผันตัวไปเป็น สิบแปด มงกุฎ ทำเรื่องต้มตุ๋นประชาชนแทน ซึ่งคนอาชีพเหล่านี้มักจะไปสัมพันธ์ ราศีเมษ ราศีตุล ซึ่งมักจะเชื่อถือคนมีอาชีพข้าราชการ แพทย์ อาจารย์ มากเป็นพิเศษแต่ดวงก็กำลังมีปัญหาจากปัญหาโดนคนต้มตุ๋น หลอกลวง หรือถูกฉ้อโกงพอดี เป็นปีที่ธุรกิจด้านการทวงหนี้จะเติบโตมากกว่าธุรกิจประเภทอื่น ในขณะเดียวกันธุรกิจเงินกู้และปล่อยสินเชื่อจะตกมากกว่าปีที่แล้ว เพราะปัญหาเรื่องดอกเบี้ยและนักธุรกิจส่วนหนึ่งไม่กล้าที่จะกู้เงินมาทำธุรกิจเพิ่ม สำหรับผู้ที่เจอปัญหาดาวพฤหัสย้ายแล้วให้ผลเสียต่อดวงชะตา แนะนำไม่ต้องคิดจะไปนั่งสมาธิ สวดมนต์ ทำบุญที่วัด เพราะไม่ได้ช่วยให้ดวงดีขึ้น เนื่องจากดาวพฤหัสอยู่ในมุมที่ไม่ดี ตรงข้ามควรจะไปทำบุญบริจาคเงินช่วยเหลือผู้คน หรือช่วยแก้ไขปัญหาให้คนอื่น จะเป็นการสร้างบารมีและเสริมดวง โดยอาศัยดาวพฤหัสที่โคจรเสีย ทำให้เจอแต่คนมีปัญหาอยู่แล้ว ถ้าเข้าไปช่วยเหลือคนเหล่านี้ จะทำให้ตัวเองได้คนอุปถัมภ์ มิตรสหายกลุ่มใหม่ และบริวารเพิ่มมากขึ้น คำทำนายโดยโหรวสุ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ